Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย Abhaibhubejhr
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน Herb Story by Abhaibhubejhr วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสัปดาห์นี้จะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังถึงแนวคิดการพัฒนาโครงการมาชิมกัน ซึ่งเป็นการพัฒนารูปแบบทางธุรกิจในการนำใบกัญชามาเป็นส่วนผสมในอาหาร ซึ่งใบกัญชารวมถึงรากแล้วก็กิ่งก้านลำต้นของกัญชาเนี่ยก็ถูกปลดออกจากรายการยาเสพติดตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมคำถามที่คุณผู้ฟังถามมาเยอะมากก็คือว่าทำไมเราต้องกินใบกัญชาในเมื่อต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ดอกใช้เมล็ดเป็นส่วนผสมในอาหารรวมทั้งเป็นยาด้วยคำตอบก็คือว่าเรามีการศึกษาข้อมูลภูมิปัญญาการใช้ของคนไทยมานานในสมุนไพรหลายๆชนิดรวมทั้งในกัญชาเองนั้นเนี่ยเราก็มีหลักฐานว่ากัญชาใช้เป็นส่วนผสมในอาหารได้โดยส่วนตัวเนี่ยจำได้ว่าตอนเด็กๆที่อยู่กับยาย ยายก็เล่าให้ฟังว่าใบกัญชาที่ขึ้นโดยทั่วไปเนี่ยคนโบราณบางทีก็จะดึงเอายอดสองสามยอดมาใส่แกง ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรมีการเก็บข้อมูลก็พบว่าใบกัญชาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาผู้ป่วยของหมอพื้นบ้านทางภาคใต้โดยหมอจะผสม สี่ถึงห้า ใบในอาหารหรือว่าตำรับยานอกจากนั้นแล้วดร.สุภาพรปิติพรก็พบว่าในตำรับแม่ครัวหัวป่าที่เขียนโดยท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีตำรับอาหารที่ใส่ใบกัญชาอ่อนสิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความมั่นใจว่าคนไทยเนี่ยใช้ใบเป็นส่วนผสมหรือส่วนประกอบในอาหารมาก่อนแล้วก็โดยส่วนตัวที่ทำเรื่ององค์ความรู้การแพทย์ดั้งเดิมอันนี้เราก็ค่อนข้างมีความเชื่อค่ะว่า หากไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่มีอะไรดีเนี่ยคนไทยคงไม่ได้ใช้มานานนะคะแต่อย่างไรก็ตามจากการสืบค้นข้อมูลการใช้ของคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ปริมาณน้อยๆโดยเฉลี่ยคนหนึ่งไม่เกิน ห้าถึงแปด ใบต่อวันแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กินทุกวันตัวเองเนี่ยทำงานร่วมกับอาจารย์ทางแพทย์แผนไทยหลายท่านเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์ท่านก็บอกว่ากัญชาเนี่ยมีรสเบื่อเมาเพราะฉะนั้นไม่ควรจะใช้นานๆในปริมาณสูงๆการใช้กัญชาใช้ปริมาณไม่เยอะใช้ปรับสมดุลของการไหลเวียนของเลือดลมในร่างกายจึงอาจจะเอามาใช้ในกรณีของโรคหรือว่าอาการเจ็บป่วยหรือความผิดปกติเนื่องจากการเคลื่อนไหวของลมที่ไม่ดีเช่นพวกอาการนอนไม่หลับปวดเมื่อยหรือว่าถ้ามีลมในท้องเยอะๆพวกนี้ก็จะนำตัวใบกัญชามาผสมกับเครื่องเทศต่างๆโขลกใส่แกงได้นะคะทีนี้ถ้าผู้ฟังจำได้ตอนที่ปลดใบรากลำต้นออกจากรายการยาเสพติดใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นตัวเองก็มีพอดแคสต์ตอนหนึ่งว่าด้วยเรื่องของการใช้ใบใช้อย่างไรให้ปลอดภัย ก็ได้เล่าให้คุณผู้ฟังฟังว่ามีการศึกษาในสัตว์ทดลอง ก็พบว่าถ้ามีการบริโภคใบปริมาณมากๆและเป็นระยะเวลานาน ก็อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดี สาเหตุสำคัญก็เนื่องจากว่าในใบเขามีสารเมาหรือว่า ที เอช ซี ซึ่งปัจจุบันเราก็ใช้เป็นยา แต่ว่าถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีได้นะคะทีนี้พอเราได้ข้อมูลการใช้แบบดั้งเดิมรวมทั้งการศึกษาความเป็นพิษมาเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำตอนที่เราพัฒนาตำรับอาหารก็คือเราเอาใบกัญชามาวิเคราะห์เราก็พบว่าในใบกัญชาไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยจะมี ที เอช ซี หรือสารเมาเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อหนึ่งใบแต่ตอนนี้เราก็มีแพลนที่จะทำวิจัยให้ละเอียดมากขึ้นโดยจะมีการศึกษาให้ละเอียดว่าใบแต่ละช่วงอายุจะมีสารเมามากน้อยแตกต่างกันเท่าไหร่นี้พอเราจะปรุงอาหารเนี่ยเราก็พยายามค้นว่าขนาด ที เอช ซี หรือสารเมาที่สูงที่สุดที่สามารถใช้ในรูปแบบอาหารเป็นเท่าไหร่ก็พบว่าไม่มีแต่เราไปพบว่าในต่างประเทศอย่างเช่นในแคนาดาหรือเนเธอร์แลนด์มีรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น edible cannabis preparation ก็คือมีการนำสารสกัดจากดอกที่มี ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี เนี่ยมาใส่ในพวกช็อกโกแลตบราวนี่สามารถกินเป็นอาหารได้หรือว่าสามารถใช้ในผู้ป่วยได้ด้วยซึ่งเขาก็จะมีกำหนดว่า หนึ่ง แพ็คเนี่ยควรจะมี ที เอช ซี ไม่เกิน สิบ มิลลิกรัมแล้วก็ต้องอยู่ในภาชนะบรรจุที่เด็กเนี่ยจะฉีกหรือว่าเข้าถึงได้ยากแล้วก็ยังมีการให้คำแนะนำด้วยนะคะว่าถ้าเป็น beginner หรือว่าคนที่เริ่มใช้ใหม่ๆควรจะใช้ ที เอช ซี ในขนาดต่ำๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองจุดห้า มิลลิกรัมต่อวันถ้าใช้ในขนาดสูงๆก็มีโอกาสจะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เยอะนี้พอเราลองคำนวณคร่าวๆค่ะว่าอย่างแคนาดาที่บอกว่ามีแพ็คหนึ่งเนี่ยมี ที เอช ซี สิบ มิลลิกรัมเราก็เท่าๆกับว่าถ้าใช้ใบกัญชาไทยก็ประมาณ ห้าถึงสิบ ใบต่อวันซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าค่อนข้างน่าอัศจรรย์มากๆที่งานวิจัยที่เราเจอที่เราทำเล็กๆของเราเนี่ยค่ะมีผลที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่โบราณได้กล่าวไว้นะคะว่าใช้ประมาณ ห้าถึงแปด ใบนอกจากนั้นเนี่ยเราก็พบว่าในใบกัญชาเนี่ยมีกรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่สำคัญก็คือมีกรดกลูตามิกคุณผู้ฟังคงจะรู้จักว่าเป็นสาเหตุของการเกิดรสชาติอูมามิหรือว่าผงชูรสนั่นเองนะคะอันนี้ก็คงเป็นการสนับสนุนการใช้ของคนโบราณเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ได้ใช้แบบใบกัญชาในปริมาณที่เยอะๆนี้ไอสารเมาที่เรากังวลว่าหากใช้ไม่เหมาะสมจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีเนี่ยมันจะออกมาในอาหารได้มากหรือน้อยขึ้นกับปัจจัยหลักๆสี่อย่างคือหนึ่งความร้อนเขาก็บอกใบสดเนี่ยไม่มีสารเมาเป็นสารที่อยู่ในรูปแบบของกรดของสารเมาซึ่งตัวนี้จะไม่ผ่านสมองในใบสดเนี่ยมี ที เอช ซี เอ หรือว่าเป็นกรดที่จะไม่ผ่านสมองแต่ว่าพอโดนความร้อนหรือเก็บไว้นานๆโดนแสงแดดพวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสารเมาได้อันที่สองคือการปรุงนานๆในเคล็ดลับการทำอาหารเนี่ยบางทีเขาก็จะมีการใส่ตัวใบกัญชาเนี่ยเป็นลำดับสุดท้ายให้สลบแล้วก็ยกขึ้นอันนี้ก็จะได้สารเมาน้อยแต่ถ้าเอาไปผัดกันตั้งแต่แรกเลยเนี่ยปรุงนานๆก็สารเมาออกมามากนะคะอันที่สามคืออายุใบใบอ่อนก็จะมีสารเมามากกว่าใบแก่นะคะอันสุดท้ายก็คือการปรุงด้วยไขมันการที่เราผัดน้ำมันก็จะสกัดสารเมาออกมาได้เยอะแต่ว่า ถ้าเราใช้การทอดสารเมาก็จะลงไปอยู่ในน้ำมันที่ทอดจะอยู่ในเนื้ออาหารเนี่ยก็น้อยลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นระยะแรกที่เราเปิดการใช้อาหารกัญชาหลังจากถูกจัดเป็นยาเสพติดมานาน หกสิบ ปีเนี่ยเราก็เลยยังให้คำแนะนำนะคะว่าด้วยความที่เรายังไม่มั่นใจว่าสารเมาปริมาณเท่าไหร่จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้นะคะแล้วก็แนะนำให้สี่กลุ่มเนี่ยหลีกเลี่ยงกลุ่มแรกก็คือเยาวชนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีกลุ่มที่สองก็คือหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรกลุ่มที่สามคือผู้ที่มีการทำงานของตับไตและหัวใจที่บกพร่องกลุ่มที่สี่ก็คือผู้ที่ใช้ยาวาฟารินหรือยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท เราลองได้ทำเมนูแล้วก็เก็บข้อมูลการใช้จากลูกค้าก็พบว่ามีลูกค้าที่เต็มใจกรอกข้อมูลให้เราเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่รายก็มีรายงานว่ามีสิบเจ็ดรายหรือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่ากินแล้วเนี่ยในตอนกลางคืนทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นที่เหลือก็มีรายงานว่ารู้สึกผ่อนคลายและปวดเมื่อยลดลงเป็นจำนวนแปดและห้ารายตามลำดับที่เหลือก็พบว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะส่วนในด้านความปลอดภัยซึ่งเป็นจุดที่เราเนี่ยให้ความสำคัญก็บอกว่าครึ่งหนึ่งหรือห้าสิบสี่รายเนี่ยไม่พบความผิดปกติจากการบริโภคที่เหลือสี่สิบเอ็ดรายก็พบว่าง่วงเร็วในตอนกลางคืนแล้วก็สิบเจ็ดรายเนี่ยพบว่ามีมึนศีรษะสิบหกรายก็มีปากแห้งและคอแห้งมีง่วงหลังกินเนี่ยสิบรายซึ่งการพบอาการที่เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดได้หลังจากกินไปแล้วครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ การเก็บข้อมูลเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะแนะนำให้เกิดรูปแบบการดูแลสุขภาพหรือรูปแบบทางธุรกิจในการนำเมนูอาหารจากกัญชามาใช้มากขึ้นว่ามีความปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือตัวกัญชาเนี่ยมีโซเดียมสูงนะคะเพราะฉะนั้นกินเข้าไปแล้วก็อาจจะมีปากแห้งคอแห้งในผู้บริโภคที่มีความไวแล้วก็เราก็ยังพบว่าในบางรายเนี่ยกินแล้วก็อาจจะมีง่วงเพราะฉะนั้นถ้าง่วงหลังกินเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ขับรถนะคะก็คิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้ไอเดียแล้วก็นำแนวคิดเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับตัวเองและธุรกิจได้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจก็ไปเจอกันในงานกัญชากัญชงสามร้อยหกสิบองศาเพื่อประชาชนที่จังหวัดบุรีรัมย์พรุ่งนี้แล้วนะคะห้า หก เจ็ด มีนาคมตัวเองก็จะไปแล้วก็ไปอบรมเรื่องของการใช้อาหารจากกัญชาให้ถูกต้องและก็เหมาะสมผู้สนใจก็ไปร่วมงานได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.